สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุล รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพค่ะสำหรับรายการของเรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุต่างๆของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงแนวทางในการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์นั่นเองค่ะ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
ก็โทรมาสอบถามว่ามีเคสรักษาเด็กอะไรแบบนี้ไหม น้องเขาเป็นโรคเขาก็ถามว่าเป็นโรคอะไรก็บอกเป็นโรคไตอย่างนี้อย่างนี้ก็เล่า เขาบอกว่าให้ลองมาดูก่อนลองมาตรวจเครื่องอะไรก่อน ค่ะ ก็เลยตัดสินใจนัดก็มาเลย ค่ะ ก็คือพอตรวจเครื่องก็ได้รู้มากกว่าที่เป็นอยู่ <laughs> จากที่รู้ว่าแกเป็นไตไตแกเสื่อม แต่ก็เครื่องก็อ่านแล้วมีทั้งปอดตับ แล้วก็ประสาทหูประสาทตา เอ่อสมองส่วนคำพูดอะไรหลายๆอย่าง อืมคือตอนท้องอ่ะไม่ทราบว่า คุณหมอเขาก็หาสาเหตุไม่เจอค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเป็นเป็นเคสที่ว่าน้ำคร่ำเยอะอะค่ะ ค่ะ polyhydram หมอบอกว่าเป็น polyhydram เหมือนกับว่าน้ำมันเยอะจนแบบ ต้องเจาะน้ำทิ้งทุกเดือน ตั้งแต่ท้องห้าเดือนนะคะ ก็เจาะทิ้งท้องท้องห้าเดือนห้าเดือนแรกเอ่อเจาะไปสองลิตร แล้วก็พอหกเดือนเจาะทิ้งอีกสองลิตรครึ่ง แล้วก็ตอนเจ็ดเดือนคลอด เอ่อเจาะไปสามลิตร ก็คลอดเลย น้องก็คลอดก่อนกำหนด พอออกมาคุณหมอก็บอกว่าน้องเขาฉี่มากกว่าเด็กปกติ ทำให้น้ำคร่ำเยอะ ค่ะ ก็หมอก็ยังไม่ได้ตรวจดูอะไรละเอียด เพราะว่าช่วงนั้นแกยังเล็กอยู่ไงคะ พอหลังประมาณได้เดือนหนึ่งหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นจากไตวาย ค่ะ แกเป็นแกมีเป็นโรคไต ค่ะ หมอก็เลยสรุปว่าเป็นไตวาย ก็สามเดือนแรกหมอก็กลัวเอ่ออาจจะคิดว่าเป็นไตวายเฉียบพลัน แต่ว่าพอสี่ห้าเดือนหมอว่าน่าจะเป็นไตวายเรื้อรังแล้วแหละ เพราะว่ามันเกินจากสามเดือนแล้ว ตอนนั้นเขาปกติก็จะมีแบบ เวลา โรคของแกก็คือว่าเกลือแร่เขาจะหลุดไปจากไปกับฉี่อะค่ะ ก็เลยต้องคุณหมอก็เลยให้เกลือแร่ชุด ค่ะ ให้เกลือแร่ชุดก็แบบประมาณเจ็ดแปดตัวเหมือนกันก็หลายตัวค่ะ อย่างโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียม โพแทสเซียมฟอสฟอรัส ซิงค์อะไรพวกเนี้ยค่ะ เกือบทุกตัวค่ะ ต้องชดให้แก คือก็อ่อนแอค่ะ คอพับมาตลอดอะค่ะ ง่ายๆก็คือแกแกจะแบบกินนอน กินนอน กินได้แค่นมอะค่ะ กินได้นมแล้วก็เพราะว่าบางอย่างก็แกก็ยังช้าพัฒนาการช้ามาก ยังกินของต้องบดให้ตลอด จนมาก่อนที่จะมาหาหมอ จะประมาณปีปีครึ่งกว่าๆถึงจะได้หัดให้กินข้าวเม็ด แต่ก็กินได้ไม่เยอะอะค่ะ กินน้อย บางวันก็ไม่ไม่กินกินแต่นม แล้วก็ที่ที่กังวลสุดเพราะว่าของแกนถ้าเกลือต่ำเมื่อไหร่แกจะชัก แกจะมีอาการชัก บางทีเรา เราไม่ทราบว่าต้องต้องต้องเจาะเลือดตลอดนะคะช่วงนั้นก็คือสามเดือนครั้งต้องอยู่โรงพยาบาล บางทีกินข้าวเยอะไปก็ทำให้กินน้ำน้อยก็ทำให้ไตเขาทำงานหนัก ก็ทำให้ของเสียมันเกาะไม่ขับออกมา ค่ะ แกก็เหนื่อยง่าย ที่ที่นี่จะมาเจออีกอย่างหนึ่งคือหูเสื่อม เนื่องจากว่าโดน โดนยาฆ่าเชื้อบอกว่าสาเหตุจากฆ่ายาฆ่าเชื้อ แต่แม่ก็ไม่ทราบว่ายายาอะไรนะคะ ค่ะ ก็ทำให้หูเสื่อม เพราะเลยช่วงนั้นรู้สึกว่าตอนนั้นจะแปดเดือนนะคะตอนเข้ามารักษาที่นี่เอ่อที่ที่กรุงเทพ ก็หูเรียกอะไรเขาจะไม่ค่อยได้ยินค่ะ แล้วก็ ตาเขาก็จะเริ่ม เป็นต้อกระจก ค่ะ คุณหมอบอกว่าอาจจะ อาจจะเป็นจะเกิดจาก แคลเซียมขึ้นตาอะไรประมาณนั้น เอ่อแรกๆที่เห็นชัดๆก่อนนะคะ คือหู รู้สึกว่าหูแกจะเริ่มได้ยินขึ้น โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เครื่องก่อนหน้านี้แกจะใช้เครื่องอยู่ ค่ะ ก็เริ่มได้ยินก็เรียกอะไรแกก็หัน แล้วก็พอหลังจากนั้น อ่า แกเริ่มจะมีเคลื่อนไหว เริ่มจะขยับเดเริ่มจะคลานแบบ เร็วขึ้น แต่ก่อนจะคลานช้าๆ เริ่มคือหมายถึงว่าเริ่มกระฉับกระเฉงขึ้น ปัสสาวะเริ่มลดลง จากแต่ก่อนนั้นกลางคืนนอนก็คือจะเปียกชุ่มต้องเปลี่ยน สองถึงสาม แผ่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้แผ่นเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ ไม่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 เยอะเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็ ด้วยความที่ว่าท้อไงคะเหมือนกับว่า รักษาอยู่ทุกวันนี้ก็แค่ชดไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าไม่มีความหวังที่มันจะหาย เพราะว่าถึงเสิร์ชในเน็ตอาการของเด็กไตวายเรื้อรังก็คือว่าต้องเปลี่ยนไตต้องผ่าตัดต้องอะไรอย่างนี้ โดยพอมาดูทางเลือก ของศูนย์ชีวโมเลกุลก็คือไม่มี เหมือนกับว่า ไม่ต้องไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเหมือนกับว่าเป็นทางเลือกให้แม่อีกทางหนึ่งอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองมาดูที่นี่ แล้วก็ดูจากเคสต่างๆของศูนย์ที่รักษาอยู่ด้วย ก็ รู้สึกว่าอยากจะลองมาที่นี่ดู ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีความหวังแล้วค่ะ <laughs> เพราะตั้งแต่เห็นลูกดีขึ้นเยอะก็รู้สึกว่ามีความหวัง ตอนนี้ก็ ถ้าแถวบ้านใครที่เคยเห็นน้องจากแต่ก่อน ก็จะถามกันทุกคนว่าไปทำอะไรมา ดูน้องเปลี่ยนไป ก็ มีก็แบบ เป็นแนะนำว่าเนี่ย มาที่นี่ แล้วก็มีการรักษาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ยังมีทางเลือกให้ผู้ที่ว่าไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จัก เขาก็สนใจ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็คิดว่า เลือกทางทางนี้เลือกทางถูกแล้วอะค่ะ เพราะว่าพยายามทุกวิธีทางกับคนนี้คนนี้ <laughs> ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ถ้าถ้าถ้าตามหลักของมุสลิมเหมือนกับว่าพระเจ้า ชี้ทางให้เรา เนื่องจากว่าเราก็ขอพรจากพระเจ้าทุกวันทุกคืนว่าขอให้ชี้ทางให้น้องได้เจอ ทางเลือกที่เหมือนกับว่า นะ เพราะว่าแม่ก็ทำทุกอย่างอะค่ะ ที่เขาบอกว่าที่นู่นดีที่นี่ก็ไปกันหมด แต่ว่า เหมือนกับ มันมันเหมือนกับว่า เอ้ย ลงมาลงจากบ้านมา เอ้ย เจอรายการนี้อีกแล้วนะ เจอแบบสองอาทิตย์แล้วเจอบ่อยจังทั้งๆที่เราก็ไม่ได้อยากจะดูนะ ใจเจ๊ก็ไม่ได้อยากจะดูพามา เอ้ย ศูนย์ชีวโมเลกุล ไปทำงาน กลับมา เอ้ย ศูนย์ชีวโมเลกุลอีก เออลองดูสักหน่อยนี่มันมีอะไร พอดูก็อ๋อ ลองดีกว่า ลองมาสิ ลองมาทำความรู้จัก ลองโทรมาคุยซิว่ามีอะไร ค่ะ ก็เหมือนกับว่า ทุกๆอย่างเหมือนกับว่ามันลงตัว อยู่ที่นี่ค่ะ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ออกกำลังกายใครๆก็ทำได้ค่ะ ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวัน
ไวทาลีน
ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็เป็นกรณีศึกษาของเด็ก เด็กอายุสองขวบเศษๆนะคะ ซึ่งป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แล้วก็พ่วงมาด้วยอาการอีกหลากหลายนะคะ คืออาการของคนของเด็กที่สมองเนี่ย พัฒนายังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ เรียกว่าจะเรียกว่าเป็นสมอง cerebral palsy สมองพิการ อย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ยังผลให้มีอาการอย่างอื่นคือตาเขาก็เป็นตาเป็นต้อกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ เนื่องจากปัสสาวะเนี่ยออกมาทีละมากๆนะคะ ไตเก็บน้ำไม่ได้ เก็บน้ำไม่อยู่เนี่ย การปัสสาวะออกมามากๆก็ทำให้เสียเกลือแร่มากๆ เพราะฉะนั้นอาการที่ตามมาคือเด็กก็จะชักเกร็ง ก็ทำให้ต้องให้เกลือแร่เข้าไป เป็นการคอมเพนเซต เป็นการชดเชยเกลือแร่อยู่อย่างนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นการ รักษาที่ต้นเหตุของมันนะคะ เมื่อเด็กเนี่ยก็มีอาการอ่อนเพลียเพลียแรงก็คือนอน นะคะ ลุกไม่ได้ เดินไม่ได้นะคะ นอกจากมีปัญหาเรื่องต้อ ต้อ ต้อตาแล้วนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องหู ก็มีอาการหูหนวก แล้วสภาพที่มาหาเราครั้งแรกเนี่ยนะคะ สภาพของเด็กที่ คืออิดโรยไม่ลืมตาแล้วก็นอน
มันจะหลับจะหลับตลอด
แบกอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วร่างกายก็ซูบผอม อย่าว่าแต่เดินเลยนั่งก็ไม่ได้นะคะ เอ่อ อาการต่างๆเหล่านี้ ก็ ก็คิดว่าสาหัสสากันพอสมควร เมื่อ มาที่เรานะคะ เอ่อ เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการก็จะพูดว่า จะเล่าให้ฟังว่าโรคที่เกิดนี้นะคะ มันเป็นโรคของ เอ่อ ความผิดปกติความไม่สมบูรณ์ในสมองนะคะของคนไข้ แล้วก็การที่ไตเนี่ยมันไม่ทำงานปกติไตวายเรื้อรังอยู่ในครรภ์เนี่ยนะคะ อาการทั้งหลายเป็นอย่างไรและกระทบกับการเจริญเติบโตของเขาอย่างไร ฟังจากท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ท่านนายแพทย์ประสิทธิ์พัฒนาพานิชเชิญนะคะคุณหมอ
ขอบคุณครับ คือก่อนอื่นที่จะไปถึงถึงสาเหตุต่างๆเนี่ยผมอยากจะให้ คุณหมอวัชรพันธ์ได้ได้ได้คุยถึงเด็กคนนี้นิดหนึ่งเพราะว่าคุณหมอก็เป็นผู้ดูแล
เป็นเจ้าของไข้เป็นเจ้าของไข้อยู่นะคะ
เด็กอยู่นะครับครับเชิญครับหมอครับ
ครับ ก็เด็กคนเด็กเอ่อเด็กชายไซยิดนะครับ อายุประมาณสองปี วันแรกที่มาเจอนะครับเอ่อสภาพอิดโรยครับ แล้วก็เอ่อตาโลย กินข้าวไม่ได้ เพลีย แล้วก็จะนอนซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยตอบสนองกับเอ่อพ่อแม่นะครับเอ่อพ่อแม่จะเล่นอะไรปุ๊บเด็กก็จะนิ่งไม่ค่อยรู้เรื่อง
สิ่งกระตุ้น
นะครับ แล้วกินข้าวไม่ค่อยได้ แล้วจะเพลีย ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งตาต้อกระจกเอ่อข้าง ข้างไหนข้างซ้ายอ่าตาเป็นต้อกระจกข้างซ้ายนะครับ แล้วเด็กจะเอ่อมองไม่ค่อยเห็น นะครับ แล้วก็ตาจะไม่กรอก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ตาสอนตาสอนด้วยใช่ไหมคะข่าวว่าตาสอนด้วย
อือฮึ
สอนออกใช่ไหมเลออก
อ่าเลออกอ่าฮะ
เลออก
แล้วก็เรื่องของหูเด็กก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ดังนั้นเอ่อการพัฒนาการทั้งอย่างทั้งหลายแหล่ก็จะช้าลงช้าลง ครับ
ครับตัวนี้เขาค่อนข้างจะมีความผิดปกติหลายอย่างนะฮะครับตอนนี้ผมอยากจะคนเด็กคนนี้เนี่ยมาขณะที่ที่มารดาตั้งครรภ์เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ
อ่าจากประวัติที่แม่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ
อ่าท้องแกป่องขึ้นอ่า
อืม
น้ำคร่ำมากผิดปกติ
หมอที่โรงพยาบาลอ่าน้ำคร่ำมากผิดปกติครับ
อ่า
ก็แพทย์ที่โรงพยาบาลท่านก็เจาะน้ำคร่ำให้ แล้วก็เพื่อจะดูว่าเป็นประวัติเอ่อดูว่าเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า ครับ
อืม
ตกตกลงว่าก็ไม่ใช่ นะฮะ
ครับคุณครับจากประวัติที่ที่คุณหมออาจคุณหมอวัชรพันธ์ได้กล่าวมาเนี่ยนะครับก็แล้วจากประวัติผู้ป่วยด้วยเนี่ยนะฮะ เอ่อ คือแม่คนนี้เนี่ย มีประวัติการตั้งครรภ์เป็น polyhydramnios หรือที่เรียกกันว่าการที่มีน้ำคร่ำมากกว่าปกติ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
คือปกติแล้วในคนผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะฮะถ้าครรภ์ครบกำหนดเนี่ยน้ำคร่ำ นะหรือเรียก amniotic fluid เนี่ย ก็ก็ไม่วรจะเกิน ห้าพันห้าร้อยซีซีถึง สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปริมาณน้ำคร่ำมันมากกว่านี้เนี่ยก็ถือว่าคือคือภาวะที่มีน้ำคร่ำมากกว่าปกติแล้วนะครับ ตอนนี้การที่มีน้ำคร่ำมากกว่าผิดปกติเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างและเกิดจากอะไรนะครับก็เชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีผลจากเด็กเป็นส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น fetal cause หรือสาเหตุจากเด็กในครรภ์นะฮะ ที่เราพบค่อนข้างมากก็คือเรื่องของเด็กที่ไม่มีไม่มีสมอง ที่เรียกว่า anencephaly นะครับ คือไม่มีเยื่อหุ้มสมองนะฮะนะฮะเพราะการที่เด็กไม่มีสมองเนี่ยนะฮะ anencephaly เนี่ยมันก็ทำให้เกิดมีอะไรสมองโดนกระตุ้น ได้ง่ายนะครับก็ไปกระตุ้นทำให้ระบบขับถ่ายของเด็กเนี่ยปัสสาวะหรือปัสสาวะที่ออกมาได้เยอะ เพราะเด็กคนนี้มักจะมีเรื่องของของ ในแม่คนนี้ก็จะมีเรื่องของ polyhydramnios ตามมา อีกอันนี้คือเรื่องของระบบ ทางเดินอาหารของเด็กนะครับ ปกติเพราะว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยมักจะต้องมีการกลืนน้ำคร่ำนะตลอดเวลาเลย และเด็กพวกนี้ถ้าเกิดมีความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารเนี่ยเช่นเช่นหลอดอาหารมันตีบนะครับผู้ที่กลืนไม่ได้ ที่เรียก esophageal atresia เนี่ยนะกลืนไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กมันกลืนไม่ได้น้ำคร่ำมันก็ยังอยู่เยอะ
อือฮึ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กที่ที่คลอดมาในรายที่แม่เป็นเป็นน้ำคร่ำเป็น polyhydramnios หรือน้ำคร่ำมากผิดปกติเนี่ยต้องดูเด็กเลย การให้ feeding ครั้งแรกเนี่ยสำคัญมาก พอเด็ก feeding ครั้งแรกหรือให้นมครั้งแรกเด็กจะสำลักเลย อันนี้แสดงว่ามีเรื่องของไอ้หลอดลมหลอดอาหารเนี่ยตีบละนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ที่เราพบได้ค่อนข้างเยอะนะฮะในเรื่องของ polyhydramnios แต่นี้คนไข้คนนี้เนี่ยก็ แพทย์ได้เจาะน้ำคร่ำไปดูด้วยเพราะเกรงว่าจะเป็นเรื่องของดาวน์ซินโดรมความจริงดาวน์ซินโดรมกับน้ำคร่ำปริมาณมากมันคงไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับ คงอาจจะเจาะดูอย่างอื่นมากกว่า
คงจะเป็นคน ปกติ
อะฮะ
ครับ
คงจะต้องตรวจอะส่วนมากจะตรวจว่าเป็นดาวไหมนะฮะ
นะ ครับ แต่นี่คุณแม่ก็ไม่อายุก็ไม่มากใช่ไหมฮะแต่ก็ดาวน์ซินโดรมไม่จำเป็นว่าแม่ต้องอายุมากเสมอไปนะฮะแม่อายุน้อยก็เกิดได้นะครับ
ครับ
แต่เจาะแล้วก็ไม่พบไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับแต่นี้ แพทย์เจาะน้ำคร่ำแล้ว แล้วก็ปรากฏเด็กคลอดออกมาแล้วแม่แพทย์ได้แอกว่าเป็นวินิจฉัยว่าเป็นไตวาย
ใช่ครับ
ไตวายตั้งแต่กำเนิด
ครับ
เรียก congenital renal failure นะครับแล้วก็คนนี้เนี่ยปรากฏว่าคนไข้ที่แม่ที่ที่ที่ตั้งครรภ์แล้วมีในเรื่องของ polyhydramnios หรือน้ำคร่ำมากปกติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มักจะคลอดก่อนกำหนด
อือฮึ
คนนี้ก็เช่นเดียวกันคลอดอายุเจ็ดเดือน
อืม เจ็ดเดือนนะฮะ
เพราะปริมาณน้ำคร่ำที่มันมาก แล้วต้องเจาะออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยการเจาะน้ำคร่ำแต่ละครั้งจะเป็นการ initiate หรือการกระตุ้นให้เกิดการเจ็บครรภ์ ได้เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็มีโอกาสคลอดก่อนปกติคนนี้คลอดเจ็ดเดือน เด็กออกมาก็คลอดก่อนนี่เด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยแน่นอนครับผลตามมาเยอะแยะเลย มีผลทางการทางด้านสมองทางด้านอวัยวะต่างๆเนี่ยนะครับ เด็กติดเชื้อได้ง่ายนะครับ เป็นโรคปอดต่างๆได้ง่ายนะ immune หรือภูมิคุ้มกันก็แย่ลงนะ เด็กคนนี้มีปัญหาทางด้าน สายตาด้วยนะครับตาเป็นต้อกระจก
นะฮะข้างซ้ายครับ
ข้างซ้ายนะฮะกลายเป็นต้อกระจกเนี่ยต้องพูดว่าเด็กคนนี้เป็นต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดเรียก congenital cataract นี่ต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นอันสาเหตุคือจากกรรมพันธุกรรมเป็นอันแรก อันที่สองก็คือเรื่องของ การติดเชื้อไวรัสในในแม่ตั้งแต่อายุครรภ์อ่อนๆถ้าสองสามเดือนเนี่ยนะครับหรือว่าหัดเยอรมันเนี่ยนะครับ ก็มาจะพบแต่เด็กคนนี้ก็มีประวัติผมไม่ทราบประวัติแม่เคยเป็นหรือเปล่านะครับ อันที่สองเรื่องของหู เด็กคนนี้หูไม่ได้ยินด้วย
ใช่ฮะ
นะครับไอ้หูนี่ก็ปรากฏว่าเด็กคนนี้ได้เคยเจาะไขสันหลัง แล้วก็ได้รับการฉีดยาปฏิชีวนะเป็นเวลานาน
อือฮึ
แล้วก็แน่นอนยาปฏิชีวนะบางบางอย่างเนี่ยมีผลมีผลต่อต่อประสาทหูนะครับที่ไม่ฉีดในแม่ก็ตามเนี่ยก็มีผลต่อเด็กด้วย เด็กเกิดมาก็จะมีปัญหาทางด้านหูเนี่ยนะคือการได้ยินน้อยลงนะครับ แล้วก็เด็กคนนี้ก็ก็ปรากฏว่ามาถึงเราก็ค่อนข้างจะ weak พอสมควรนะฮะป้อแป้เลยนะฮะการเดินเถินอะไรก็ลำบากใช่ไหมครับ เด็กเคยชักด้วยนะฮะคือเด็กคนนี้ถ่ายปัสสาวะมากนะปัสสาวะเยอะนะฮะปกติแล้วถ้าเด็กถ้าเป็น chronic renal failure หรือไตวายเรื้อรังตั้งแต่กำเนิดเนี่ยมันก็มีอันคือเรื่องของของไตมันเล็ก หรือไตทำงานไม่ดี นะครับส่วนใหญ่เราจะพบว่าเด็กพวกนี้มักจะเป็นเรื่องของ น้ำคร่ำน้อยมากกว่านะแต่นี่ต่างกันปรากฏว่าเด็กไตไม่ดีไตวายแต่อยู่ในครรภ์มานานปรากฏว่าน้ำกลับเยอะ
อือฮึ
เด็กกลับถ่ายปัสสาวะมาก
อือฮึ
นะครับ ตอนนี้ไอ้ปัสสาวะมากนี่ผมว่ามันก็มีอันหนึ่งที่คิดถึงคือเรื่องของต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตนี่จะมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียก aldosterone เนี่ยตัวนี้เป็นตัว control เรื่องของเกลือแร่และ control เรื่องของน้ำในในร่างกายไอ้ตัวนี้ถ้ามันมันบกพร่องไปเนี่ยก็ทำให้การรักษาเกลือแร่มันไม่ได้ก็ขับมันปัสสาวะเยอะว่าดึงเอาน้ำออกมาด้วยดึงเอาแคลเซียมออกมาด้วยเด็กคนนี้ถึงมีอาการชักขณะที่ที่ที่ให้น้ำเกลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องคิดถึงด้วยนะครับ แต่นี้ก็แค่นี้ก็มีอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าบาปต่างๆก็ค่อนข้างมากก็หมอพยาบาลก็เป็นคนดูแลรักษาผู้แบบนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดย ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิก
ค่ะก็ตอนนี้ก็อยากจะให้คุณหมอวัชรพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของไข้นะคะคือวิธีการรักษาเนี่ยเราก็ร่วมกันนะคะ ช่วยกันดูแล แล้วผลนี้แล้วก็จะต้องมีหมอที่เป็นเจ้าของเรื่องนะคะเรามีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษากัน คุณหมอก็ดูแลเด็กรายนี้เป็นอย่างดีด้วยการรักษาด้วยวิธี Biomolecular Organo and Immunotherapy ของเมืองสตุตการ์ทของดรทอยเลอร์เนี่ย ผลที่ได้ขึ้นมาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมากค่ะ คือเมื่อวานนี้พบกับคุณแม่อุ้มเด็กมาเนี่ย happy มากเลย เราเห็นเด็กเนี่ยเรียกว่าแทบจะเรียกว่าปกตินะคะ คุณหมอช่วยอธิบายนะคะ คุณหมอวัชรพันธ์ช่วยอธิบาย ลองลองเล่าเป็น step step เลยนะคะ ลองเล่าเลยค่ะว่าเรามีความพอใจและมีความสุขมากๆค่ะที่เห็นเด็กเนี่ย พัฒนาแล้วเห็นพ่อแม่เขาเนี่ย happy มากนะคะ เชิญเลยค่ะคุณหมอ
อืมขอบคุณครับ เอ่อของเด็กคนนี้นะครับของเด็กชายไซยิดเนี่ยพอหลังจากรักษาไปช่วงแรกนะครับคอเด็กก็ตั้งขึ้นได้ชันคอได้นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บนะครับเอ่ออาการเอ่อตาที่เขออกนะครับเริ่มเข้ามาตรงกลางนะครับเด็กรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็ตอบสนองต่อเอ่อสิ่งกระตุ้นได้เยอะขึ้นแล้วก็มีพัฒนาพัฒนาการทางอารมณ์เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เด็กก็เริ่ม
คือทางอารมณ์นี่ยังไงคะเขา ยิ้ม
ยิ้มครับ
มีคนมากระตุ้นยิ้ม
ใช่ฮะ ใช่ฮะเราเล่นกับพ่อแม่ได้ครับ
โกรธมีไหม
อือฮะ
รู้จักกลัวเห็นว่ารู้จักกลัวรู้จักกลัวรู้จักดีใจ
รู้จักกลัว ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ตอบสนอง
แล้วก็เริ่มพูดแบแบได้ อ่า แล้วก็เด็กเริ่ม เอ่อ พัฒนาการทางกล้ามเนื้อขาเริ่มดีขึ้น
ค่ะฮะ
เริ่มเล่นรถถีบได้ รถ รถถีบเล็กๆของเด็กนะฮะ
จากนอนเนี่ยนะฮะ
จากนอนครับ
จากนอน
อ่า
นิ่มๆอ่อนแอเละๆนะฮะ
อ่าฮะ แล้วก็ต้อกระจกที่เป็นอยู่บางลงบางลงเรื่อยๆฮะ
วางลงฮะ
อ่า จนกระทั่ง เอ่อ แม่กับยายเขาบอกว่าเห็น เอ่อ ตากระจกเนี้ยเหมือนกับเป็นกระจกร้าว
อ่าฮะฮะ
อ่าคือจากเดิมที่สีมันขาวขุ่นนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
เห็นเป็นกระจกใสแล้วแต่แล้ว
บางส่วนมันใสขึ้นใสขึ้นนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นประมาณเดือนนึงนะครับ เด็กก็เริ่มมีเดินได้เร็วขึ้น เริ่มถอยหลังเป็นละนะครับ เริ่มกระโดดขึ้นเตียงได้ อ่าฮะ
ปัสสาวะ
ปัสสาวะน้อยลง
นะฮะ
อ่า
หู
หูเริ่มได้ยินดีขึ้นครับเริ่มหันตามเสียงได้นะครับ
ได้ยินอือฮึ ค่ะ
อารมณ์ก็จะดีขึ้น ไม่มีงองแงนะครับ
นะฮะถ้าหงุดหงิดน้อยลงเห็นคุณแม่เขาบอกนะคะ
อ่าหงุดหงิดน้อยลงใช่ฮะ แล้วก็อาการเริ่มภูมิแพ้เด็กดีขึ้นเยอะเลย
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ อ่า
เห็นว่าต้องเข้าเข้าออกโรงพยาบาล
ใช่ใช่ฮะ
เดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นอะไรตอนนี้ตอนนี้บอกไม่ต้องเลย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ จากเดิมทุกสามเดือนฮะ
นะไม่ต้องเข้า
ต้องเข้าออกโรงพยาบาลตลอด
ทุกสามเดือนนะคะ
ปัจจุบัน แปด เดือนแล้ว ไม่ต้องเข้านะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ เด็กสามารถชี้ได้ว่าจะเอานู่นเอานี่นะครับ สื่อสารกับพ่อแม่ได้
อือฮึ
นะฮะ เออ จบครับ
ก็เรียกว่าเออ ก็เฝ้าดูกันต่อไปนะคะว่าเด็กคนนี้จะพัฒนาขึ้นมาได้เป็นปกติขนาดไหนนะคะถ้ายังไงเราคงจะนำมาเสนอท่านอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจรจัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย ศูนย์ให้ความรู้การแพทย์ทางเลือกในรูปแบบเซลล์ซ่อมเซลล์เรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆดังนี้ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม จังหวัดกาญจนบุรี วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคม จังหวัดราชบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม มีงานสัมมนาที่กรุงเทพ เรื่อง ความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ ชีวโมเลกุล หรือเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel พิมพ์คำว่า ชีวโมเลกุล ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้กับการแพทย์ชีวโมเลกุล ช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว สิบ โมง ทุกวันอังคารทางช่อง ห้า เวลาประมาณ สิบ นาฬิกาค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในเทคโนโลยีการแพทย์ชีวโมเลกุลค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้เลยค่ะ และคุณผู้ชมคะสิ่งที่สำคัญนะคะในการดูแลสุขภาพคือเราจะต้องรู้เท่าทันและก็ก้าวให้ทันโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุลแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะศูนย์การแพทย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิกนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะสวัสดีค่ะ